โอ้ โอ้มาแล้วปลาอะไรนินใหญ่นินใหญ่แล้วครับนินใหญ่แล้วครับ โอ้โอ้มาฝูงด้วยกัน หลายตัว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  ตัวฝูงเลยครับ โอ้โอ้โอ้ มาอีกแล้วมาฝูงอีกแล้ว มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว แล้วฝูงฝูง โอ้ โอ้โอ้โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับฝูงใหญ่ ตัวฝูงใหญ่
ฮอดบ้านแล้วเธออีเต้เธอก็ให้ซะละ มีบ่บัดเนี่ยแปดเซน แปดศอกสี่เซนน่ะ
โอ้ โอ้มาแล้วปลาอะไรนินใหญ่นินใหญ่แล้วครับนินใหญ่แล้วครับ นินใหญ่แล้วครับ มาแล้วมาจนได้ เปลี่ยนเสิร์ตนะครับมาแล้วครับปลานินใหญ่ เธอมาเป็นฝูงเป็นหมู่เยอะ หน่อย เพิ่นอยู่ มาเป็นหมู่ สองตัว นั่นน่ะโดดโดดโดด อันนี้ ปลาโดดอ่ะ โอ้โอ้มาฝูงด้วยกัน หลายตัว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  ตัวฝูงเลยครับฝูงเลยครับ อืม อีเคียงหมูจับดูกมูครับจับดูกมู ถือหลายตัวอยู่นะ มันปลานิ่ง งามทำ โอ้โอ้โอ้ มาอีกแล้วมาฝูงอีกแล้ว มาฝูงอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ได้จับกันแล้วครับ ตัวงาม
ว่าเจ้าของผู้น้อยก็ฮู้กันยกเลิกก็ได้ก็ดีนำเขาก็น่ะ
ตัวก็ยังดีครับ สะสมไปเรื่อยๆ อ๋อสองแต้มสองตัว มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว แล้ว ฟูงฟูง มาอีกตัว
โอ้ยอยู่นี่ละก็ไปไปดอก โอ้หาก็ไปไปดอก ไปไปเนี่ย จับ
หนึ่งตัว ยกวัดดวงไปเล่นแล้วครับยกยอน้ำนิ่ง ปลามาเข้าตอนไหนก็ไม่รู้แล้วครับยกวัดดวงไป โชคดีจะมีปลามาเข้า เรื่องของมือนี้ที่หมานสำใดสำหรับเส้นยอนะครับ ตายยัง ช่อนใหญ่เด้ แต่ถ้า <laughs> เว้นดินเอา
มันนั่นซื่อๆน่ะสิ
ผมว่ามันต้องมันต้องหลุดเหมา เออมันเย้ามันหลุดเหมา
มันเป็นโลเลยน่ะ
ช่อนใหญ่ครับ อันน่ะ จับเรื่อยๆอยู่ครับปลานิล สองตัวสามตัว เส้นหลีขึ้นแล้วพักเที่ยงนี่ก็บ่ายสองแล้ว ได้หลายครับจับเอาจับเอา โอ้
มาก
ถือดูอยู่ได้เลยเห็นตักเอาตักเอาปลานิลตัวงามเลยเนาะ
อืมงามดี
มีแต่หุ่นหุ่นน้อยๆรอดเส้นบ่ค่อยมี
มันมีดอกมีกันยังแต่งสิแหละ
อืม ตัวงาม
แปดโลได้บ่
เก็บ เส้นดีกับประเดิมแล้วครับแปดโลละ แปดกิโล ปลานิลกับโต ใส่ งามอยู่ครับเนี่ยปลาแดดเดียว ทำปลาแดดเดียวนะครับ
นี่ก็ได้หลายเวลา
ให้เตี้ยก็ได้หลายให้เตี้ยก็หลาย
โอ้ยไปเบิ่งอีเข็มกับบักเสกสืดเด้อ
ว่า
เอาไปเบิ่งอีเอ็ดอยู่
เอาเสร็จก็มันอยู่อยู่ดีได้ยังที่ได้หลายวับยัง
บักเสิร์ชน้ำปลามัน
แรกๆหมอถือปลาอยู่นี่ด้วยหลาย
คดที่นี่แล้วปลาเป็นงอมันเนี่ย
โอ้ได้ตัวนี้ตัวนึงเลยปลานิล
อ๋อนี่ออกก็ลาเนี่ย
เฮ้ยมันยังเตี้ยได้ป่านนี้ไงจะใส่
มึงบักเสิร์ชงอมันยกถึงก้นเนี่ย
ได้ปลานิลตัวนึง
เนี่ย
แล้วมันมันกว่ามึงมาอย่างโซเสิร์ช ปลาอยู่ตรงหันมันพอดีแล้ว
ที่ป้า
ให้เตี้ยก็ได้หลายอยู่
อืมมันบ่มันบ่มีหมองไป
มันหมอว่าอยู่สะอยู่เอง
ยกเลิกบ่ได้ก็ได้หลายอยู่
บ่รู้เรื่องน้ำมันซ้อม
เตี้ยก็ได้สี่โลอยู่ สี่โลครึ่ง บ่ายสองตอนนี้พอมีเวลาอยู่กินข้าวก็จะได้ยกอีกทอดนึง โอ้ หาปลามาที่บ่ไหวเลยพุ่นหาปลาคอใหญ่ หาค้อนปลาคอใหญ่ <laughs> ได้ปลาคอใหญ่เขาหมานก็
ดีใจครับ
โอ้ได้หลายครับ เพี้ยนใหญ่ก็ได้ปลาคอใหญ่ปลานิ้นใหญ่ก็ได้
โอ้ฟองแต่ปากเนี่ยหนังข้อแต่ตัวนั้นน่ะ
นิ้นใหญ่ก็ได้ของ
ส่วนเนื้อช่างเด้อ
ตัน
โอ้หลายหลายหลายสั่งเบิ้งเบิ้งได้จากโล
เออนี่ตัวเดียวกัน
นี่สิบเอ็ดโลครึ่งครับปลาถุงนี่ ปลาของ <laughs> เซียนสืดเขียงหมู <laughs> สิบเอ็ดโลครึ่ง
เออตัวอ้วนดี
ได้หลายกว่าหมู โอ้ได้ปลานิ่นใหญ่ก็ได้ปลาคอใหญ่ก็ได้เอาปลาคอใหญ่มาสั่งเบิ้ง ปลาคอตายแล้วบ่
ไม่ต้องมันอยู่แล้ว
สั่งมาดู
ตอนนั้นมันต้องงับงับอยู่
คอใหญ่ก็ได้ครับ โอ้มันเริ่มเลยคอ โลสั่งเบิ้ง โลกลัวครับปลาคอตัวนี้ สงสัยที่ถือแหเขาแล้วมันหลุดแหมาได้นะ มันเงาเงาแล้วสันไม่ได้พอดอก
อืม
เอาน้ำแข็งโป๊ะ
นะ
ช่างด้วยพลัง้
โอ
ที่ไม่รู้
ว่าโลโลครึ่งพุ่น
ฮะ
คอใหญ่ สั่งเบิงโลโลสี่ขีดครับปลาคอตัวนี้ หมันมันน้ำยานมเส้นโอ้น้ำยานมเส้นลกให้ปนินอีกใหญ่อีก
โลนึง
<laughs> นินใหญ่ก็ได้ <laughs> แล้วลุ่นช่วงบ่ายครับที่ได้บ่ได้
จะได้ลิ้นเนี่ยสามสี่ตัว
ได้หลายอยู่ ของ สินจูได้หลายอยู่ครับเก้าโล
หลายที่เขา
ปลาได้หลายอยู่
ถ้าเราไม่ได้ต่อเขาก็ยกโอเค
นี่ก็บ่ายสองกินข้าวเสร็จก็
ก็ยก
มีเวลายกเพิ่มครับถ้าฝนบ่ตก
ออกกำลังที่ตอนนั้นล่ะ
ช่วงบ่ายจะได้เพิ่มบ่ได้ยกบ่อยากฝนตกก่อน ได้หลายอยู่ครับ มาลุ้นช่วงบ่ายต่อครับ หมานบ่หมานจะได้เพิ่มบ่ นี่ฝนก็มาแล้วครับฝนเริ่มไล่แล้วคุณ มืดมาเลย เบิ่งเป็นจั่งใดสิได้ปลาบ่ ฝนตกก่อนบ่มาลุ้นกันครับ เอ้า เป็นหมายมาข้างในหน่อยนึงครับขยับมา อันนี้เซรีเขียงหมูได้ปลานิลประเดิมหมายใหม่หมายใหม่หมายที่สอง หนึ่งตัวโอ้ยังรอตัวแดงเบิดเนาะ ปลา รอโดนลาย
เอาสิ
ฝนมาแล้วครับฝนมาแล้วน้องฝนมาแล้ว แข่งเวลากับฝนแล้วตอนนี้ มันเป็นฝน นกกาน้ำ หากิน ลูกกระเจี๊ยบ <laughs> ลูกกระจอก มาแล้วมาแล้วลูกกระจอกหนึ่ง ลูกเจี๊ยบ เซนลี่มาอีกแล้วครับหนึ่งตัว ตัวที่สอง ฝนก็จะมา ทึกทึกทึก สองตัวสองตัวปลายังไง <laughs> ไม่เห็นปลา ว่าเดี๋ยวตัวใหญ่แล้วก็ขึ้นนะนะ <laughs> ตั้งน่ะ หนึ่งตัว มีอีกไหมไม่มี หนึ่งตัวห้อยตองแต่ง จะได้หรือเปล่า จะได้หรือเปล่ามุดไตยอดนะ อ่านมุดไตยอดนะ ลมก็แห้งแล้วครับลมฝน เซนลี่ถอยไม่ เซนลี่ไม่ถอยนะครับทุกเซียนขึ้นหมดแล้วเหลือแต่เซนลี่ <laughs> ยาวปลาใหญ่ นะ หมดหมด ว่า ได้ยกย่อพออย่างไรได้พูดละตัวสองตัว ย่านฝน เก็บย้อแล้วครับมื้อนี้ก็ที่ได้ซ้ำที่เห็นนั่นแหละครับ คลิปหน้ายุคนี้เดี๋ยวไปตามรุ่นกันไหมมื้อนี้ก็จบคลิปแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ